สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มากันแบบเท่ๆเลยนะครับ ไม่ใช่รถผมนะครับ <laughs> เป็นรถลูกค้า เป็นนายแบบที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับสำหรับ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ปกติหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถที่เราประกอบ part ขึ้นมาใหม่ part เนี่ยถูกนำมาจาก McLaren เจ็ดหกห้า แอล ที ซึ่งถือว่าเป็นตัว lightweight เป็นตัวพิเศษของทาง McLaren นะครับ ซึ่งคันนี้ลูกค้าก็เลือกที่จะใส่ part คล้ายๆกับ Lamborghini Aventador ธรรมดาปกติ แล้วทำเป็น Aventador เอส วี เจ ที่เป็นตัวพิเศษประมาณยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่ง Aventador เอส วี เจ เนี่ยที่อู่เราประกอบไป สาม คันละ เดี๋ยวพยายามจะขอลูกค้ามาถ่ายรีวิวให้ได้ชมกันดีกว่า เพราะว่าถือว่าเป็น เอส วี เจ คันแรกๆ ลำดับต้นๆ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ในประเทศไทยเลยที่ได้ทำ part เอส วี เจ จากเราไป เพราะนั้นตอนนี้ ผมขออนุญาตนำเสนอ เจ็ดหกห้า แอล ที Body Kit นะครับ เรามาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะ insert คร่าวๆไปให้ดูนะครับว่าระหว่าง เจ็ดสองศูนย์ กับ เจ็ดหกห้า มีอะไรที่มันต่างกันบ้าง ผมเล่าที่มาที่ไปของ part ชุดนี้ก่อนดีกว่า เจ็ดหกห้า แอล ที ที่เป็น Body Kit ส่วนใหญ่เราต้องบอกกันตรงๆนะครับว่า part ที่มานะครับหลักๆมาจากประเทศจีน เดี๋ยวนี้จีนมีหลายโรงงานมีหลายสำนักแต่งที่สามารถทำ part แบบนี้ออกมาได้ แต่ part พวกนี้ไม่ใช่ part แท้นะครับ เป็น part ที่เป็นงานคาร์บอนซะส่วนใหญ่ อย่างตัวเนี้ยตอนมาเนี่ยเดี๋ยวผม insert ภาพตอนงานดิบตอนมาเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งตัวนะครับ แต่ละคันนะครับเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาว่า part ที่เราได้มาเนี่ยบางทีเราไม่ทราบว่าเขา ก๊อปปี้จาก body แท้ๆหรือเปล่านึกออกไหมฮะว่าเขาไปซื้อ เจ็ดหกห้า แอล ที ไปซื้อกันชนออกมาไปซื้อแก้มออกมาแล้วมาก๊อปปี้ขายหรือเปล่า ซึ่งเวลาเราสอบถามไปทางเมืองจีนนะครับส่วนใหญ่จะได้รับคำตอบสองแบบหนึ่งคือเป็นงานที่เขาสร้างขึ้นมาเอง สร้างขึ้นมาเองนั่นหมายถึงว่าเขาดูรูปว่า เจ็ดหกห้า แอล ที เป็นแบบไหน แล้วปั้นเข้ากับตัวรถ แล้วก็ค่อยมาถอดแบบ Copy โมออกมา กับอีกแบบหนึ่งคือ เขาซื้อ part เจ็ดหกห้า แอล ที มาจริงๆ แล้วมาประกอบเข้ากับตัวรถ เจ็ดสองศูนย์ นี่แหละ แล้วหลังจากนั้น fitting ทุกอย่างเรียบร้อย เขาก็เอา part เจ็ดหกห้า แอล ที part นั้นนะครับ ไปทำการขึ้นโม Copy ลูกออกมาขาย ซึ่งถามว่า part สองแบบนี้ต่างกันยังไง หนึ่ง ที่แน่ชัดเลยนะครับ เรื่องของสัดส่วนมิติว่าแต่ละชิ้นส่วนงานคาร์บอนช่องลมพวกนี้มิติมันจะได้เป๊ะไหม มันจะประกอบเข้าไปแล้ว มันจะดูรถเราเบี้ยวไหม เราจะดูว่า ระยะห่างรอยต่อนะครับพวกนี้มันจะแนบเนียนสนิทไหมถ้าเขาทำเข้ากับตัวรถเนี่ยมันก็ใกล้เคียงแหละครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่างานชุดนี้เป็นงานปั้นหรือเป็นงานที่ถอดโมออกมาจาก เจ็ดหกห้า แอล ที จริงๆผมมีประสบการณ์อันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันครับอย่างคันนี้เนี่ยตอนเราสอบถามไปนะครับทางคนขายให้ข้อมูลว่าเป็นการถอดโมออกจาก เจ็ดหกห้า แอล ที Body Kit แท้ๆแต่เราก็มาเจอปัญหาโดยปกตินะครับเวลาที่อู่ทำนะครับเราจะหาอะไรที่มันเป็นการลิงก์เข้าไปหาตัวรถได้เช่นสมมุติว่าอย่างตอนทำ เอส วี เจ ใช่ไหมครับผมก็จะพยายามจะเบิก อะไรก็ตามที่เราเบิกได้จากโรงงานอย่างตอนทำ เอส วี เจ เราเบิกตะแกรงหลังได้ไหมเราเบิกเอ่อมาลองประกอบอะเอาง่ายๆเบิกชิ้นส่วนนะครับจะเบิกลิ้นหน้าจะเบิกอะไรก็ได้มาลองประกอบเข้ากับตัว body kit เขาคราวนี้เรารู้เลยแท้หรือไม่แท้เพราะว่าถ้ามันประกอบได้เป๊ะแปลว่าโอเคเขาขึ้นโมจาก เจ็ดหกห้า body kit จริงๆแต่ถ้าประกอบไม่ได้แปลว่า เขาไม่ได้ขึ้นโมจาก เจ็ดหกห้า แอล ที เขาใช้วิธีการปั้นซึ่งคันนี้เจอปัญหาประมาณนั้นนะครับแต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับมันไม่มีใครที่เขาจะสามารถประกอบแล้วมาบอกลูกค้าหรอกนะครับว่าคันนี้มันเป็น part อะไรแบบไหนส่วนใหญ่มันเป็นประสบการณ์ที่เราได้เจอเนอะ ผมก็มั่นใจว่า เจ็ดหกห้า แอล ที ที่ขายอยู่ในตลาดนะครับส่วนใหญ่ที่จีนมาจากบริษัทเดียวกันเพราะจากที่ผมติดต่อนะ มันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาจากโรงงานเดียวกันผมใช้คำนี้ดีกว่ามันเป็นการสร้างขึ้นมาแล้วมาแยกกระจายให้ผู้จัดจำหน่ายขายแล้วก็ขายในนามของสำนักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างคันนี้นะครับเรามาเจอตรงไหนรู้ไหมครับ ถามว่าอย่างนี้ก่อน ระหว่าง part ปั้นกับ part แท้ซีเรียสขนาดไหนถ้าเราสามารถทำ part ปั้น part งานที่ถอดโมออกมาจากงานปั้นให้มันเข้ากับตัวรถได้เป๊ะๆเหมือนกับ part แท้มิติสัดส่วนทุกอย่างเหมือนกับ part แท้ผมว่าอันนั้นไม่น่าซีเรียสตอนนั้นนะครับผมก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยขออนุญาตลูกค้าว่าเอ๊ะ ผมขออยากเบิกอะไรสักอย่างได้ไหมอยากเบิกสองชิ้นนี้ครับ ตะแกรง กับกรอบด้านบน ถามว่าทำไมผมถึงอยากเบิกคู่นี้เพราะว่ารถทั้งคันนะครับพอเวลาเป็นงานสีเนี่ย โอเคมันดูไม่รู้อยู่แล้วเพราะมันทำสีลงไปแล้วเวลาเป็นงานคาร์บอน ถามว่าดูรู้ไหมถ้าไปเจอเจ้าที่ทำคาร์บอนเนียนๆนะครับดูไม่รู้เช่นกันอาจจะอาจจะรู้สำหรับยังไงอ่ะสำหรับคนที่เคยสัมผัสสำหรับ owner ของ เจ็ดหกห้า แอล ที จริงๆเดินมาเจออาจจะรู้แต่ถามว่าอย่างพวกเราเนี่ยได้แต่ชมเนี่ยรู้ไหมไม่รู้หรอกครับรายละเอียดปลีกย่อยแต่อย่างคันนี้ผมก็เลยคุยกับทางเจ้าของว่าเฮ้ยผมอยากวัดมิติรถมากเลยอะ ผมเลยคุยกับเจ้าของว่าเราขอเบิกตะแกรงดีกว่า ผมก็เลยเบิกกับทางอังกฤษนะครับ ซึ่งมีทาง partner ของเราเนี่ยที่รับเบิกของให้ที่อู่อยู่แล้ว เป็นคนเบิกให้ เบิกตะแกรง เจ็ดหกห้า แอล ที ชิ้นนี้มา ซึ่งค่อนข้างมหาโหดมากราคา ปัญหาที่เราเบิกมาพอเราเบิกเสร็จนะครับ ปรากฏว่าใส่เข้าไปกับกันชน ปั้ง เรียบร้อย ห่างกันอย่างนี้ นั่นทำให้เรารู้แล้วแหละว่า part ชุดนี้ เอ่อมันไม่ใช่งานที่ถอดจาก เจ็ดหกห้า แอล ที Body Kit จริงๆ เอาในความเป็นจริงนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะยากนะสำหรับการเบิกเอาง่ายๆแค่ตะแกรงเนี่ย คู่นี้ คู่นี้นะครับ ประมาณเกือบเกือบห้าแสนอะ แล้ว part ทั้งคันล่ะ ถ้าเกิดเราเบิกกันชนหน้าเบิกชุดคาร์บอนแล้วคาร์บอนของ McLaren ราคาไม่ต้องสืบครับ ราคาโคตรแพง ผมว่าเบิก เจ็ดหกห้า part เนี่ยต้องมีประมาณสัก สี่ล้านนะก็อันนี้คร่าวๆในใจนะ คิดว่าถ้าเทียบกับงานตะแกรงแค่ งานตะแกรงแค่สองชิ้นยังเกือบห้าแสนอะ เพราะนั้นเบิกผมว่าต้องมี สี่ห้า ล้าน ถามว่าเขาจะเบิกไหม เออผมต้องคุยอย่างนี้ว่าผมติดหลังจากที่ผมติดต่อเขาไปอะว่าเฮ้ย ผมเบิก part มาแล้วเนี่ย ผมถ่ายรูปไปให้ทางคนขายดูเลยนะว่าเนี่ยไหนคุณบอกว่าคุณถอดออกจากโม body kit เจ็ดหกห้าจริงๆทำไมเราซื้ออุปกรณ์ body kit เจ็ดหกห้า มาใส่แล้วแม่งไม่พอดี แม่งตอบไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ตอบด้วย หลังจากนั้นพอมันรู้ว่าเราเบิกได้นะมาเริ่มสอบถามเราแล้วว่าเฮ้ย มันจะฝากเราเบิกบ้างได้ไหมนั่นแปลว่าส่วนใหญ่อะ part ที่มีขายนะครับเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ดีกว่า เป็นงานนี้ทั้งนั้นเลยแต่ถามว่าถึงตรงนี้เราต้องเสียใจไหมไม่เพราะว่าผมการันตีลูกค้าอย่างนี้ว่าในเมื่อเราเบิกชิ้นที่สำคัญที่สุดคือตะแกรงสองชิ้นนี้ได้แล้วเนี่ยชิ้นอื่นเราไม่ซีเรียสเลยเราสามารถทำเข้าหาตัวถังทำเข้าหา body แบบนี้ได้เราแก้ไขจนวันนี้มันเสร็จออกมาแบบนี้นะครับ รถคันอื่นที่เป็น McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่แปลง body kit เป็น เจ็ดหกห้า แอล ที คุณเดินไปดูด้านหลังได้เลยนะครับส่วนใหญ่เป็นตะแกรงคาร์บอนหมด ไม่ใช่ตะแกรงอลูมิเนียม เวลาไปจอดข้างกันกับ เจ็ดหกห้า แอล ที เนี่ย รู้เลยเดินไปดูตูดรู้เรื่องเลยแล้วมิติของตูดมันจะเพี้ยนเลย อ่าซึ่งของผมเนี่ยพอเราแก้ไขตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้กันชนเขาเนี่ย ใส่กับชุดตะแกรงแท้ได้แล้วเราปรับทุกอย่างคราวนี้เรามี reference เรามีตัวจุดอ้างอิงละเราอ้างอิงตั้งแต่ตัวตะแกรงไล่ลงมาขอบล่างเราไล่ไปข้างหน้าเท่ากับตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจใน fitment ของคันนี้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up อ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถามว่าเวลาทำเป็น body kit แบบนี้เสียรถไหมผมว่าในรถระดับซุปเปอร์คาร์นะครับ คือสุดท้ายอ่ะแม่งก็เป็น McLaren อยู่ดีครับ มันก็เสียรถไหมก็ไม่นะครับ เพราะว่าความโหด ความสวยงามมันเพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก เราลองไล่ไปดูดิครับ คือมิติสัดส่วนทุกอย่าง คันนี้เหลือรอไปเปลี่ยนล้ออย่างเดียวนะครับ ล้อถ้าได้ล้อโหดๆอีกชุดหนึ่งนะครับ ใส่จัด fitment ล้อดีๆ ให้มันออกมา fitment สวยๆ ผมว่าคันนี้โคตรโหด เป็น detailing ของงานติดตั้ง ซึ่งปกติไม่มีใครมาบอกนะครับ ว่าติดตั้งรถแบบนี้เจอปัญหาอะไรบ้างยังไงบ้าง อันนี้คือจุดประสงค์ในการทำช่องของผมเลย ผมอยากให้เพื่อนๆ เห็นว่ากว่าจะมาเป็นรถแบบนี้ เราต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง เพราะว่าผมต้องบอกงี้คันนี้ทำเป็นคันแรกๆของประเทศใช้คำว่าคันแรกแล้วกัน แต่ผมอาจจะเสร็จหลังเจ้าอื่นเขา เพราะว่าเรามี detailing ของเรื่องตะแกรงที่เราบอกว่าอันเนี้ยตัวผมเองผมซีเรียส ผมอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงความซีเรียสของผม แล้วลูกค้าเห็นด้วย ใช้ระยะเวลาในการเบิกตะแกรงหลังก็นานพอสมควร ใช้ระยะเวลาในการแก้ทุกสัดส่วนให้มันกลับตบกลับเข้ามาให้มันมิติมันเข้าได้กับชุดตะแกรง ใช้เวลาพอสมควร เราไม่ได้ซื้อชุดแต่งเข้ามาแล้วมาแบบไหน fitting ใส่ไปแบบนั้นปรับแต่งนิดหน่อย ปรับจูนเข้าหาตัวรถนิดหน่อย นั่นไม่ใช่เราครับ เราอยากได้ให้ลูกค้าเนี่ยขับไปแล้วมิติสัดส่วนทุกอย่างมันใช่นะครับ อย่างแม้กระทั่ง เอส วี เจ เราเองที่เราทำแล้วส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยมีอยู่คันนึง อันเนี้ยเวลาเขาไปผมได้ไปดู YouTube บางทีเขาคันเนี้ยไปออก YouTube บ้านเขาแหละ ก็เขาก็โปรโมทเป็น เอส วี เจ เต็มที่ทุกคนไม่ได้มีใครรู้เลย ถามว่าลูกค้าเขาตั้งใจโกหกไม่หรอกครับ คือเขาก็ทำให้มันเป็น เอส วี เจ นั่นแหละเออบางทีเขาอาจจะใช้คำว่า เอส วี เจ Body Kit อย่างคันนี้ก็เป็น McLaren เจ็ดหกห้า แอล ที Body Kit นั่นหมายถึงว่าเป็น McLaren นั่นแหละครับ เจ็ดสองศูนย์ เปลี่ยน part ให้เป็น เจ็ดหกห้า แอล ที เดี๋ยวผมล่ายาวมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราไปดู fitting เวลารถวิ่งเป็นยังไง เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เวลาจะ bump rebound ของโช้คติดไหมเลี้ยวติดไหมขึ้นเนินติดหรือเปล่า พวกนี้เป็นรายละเอียด detailing ที่เราต้องใส่ใจในการทำงาน แล้วเราก็ต้องตรวจสอบให้ลูกค้า เพื่อที่ให้ลูกค้าเวลาไปใช้รถนะครับ เขาจะได้ใช้อย่างมีความสุขไม่ไปเจอปัญหาระหว่างทาง เพราะนั้นรถทุกคันนะครับ กว่าจะส่งลูกค้าได้ จะต้องผ่านมือผม จะต้องผ่านการขับขี่จากผมไป ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าว่าทำไมผมจะต้องลองรถแบบนี้ เพราะว่าตอน เอส วี เจ เราเจอปัญหาแบบที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน แต่โชคดีที่เราได้ไปลองก่อนเนอะงั้นเดี๋ยวไปลองรถกันดีกว่าครับไป